สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไป chill out กันที่บ้านสุชาดา รีสอร์ทแอนด์สปา ตั้งอยู่ท่ามกลางเขตพื้นที่เกษตรกรรมในจังหวัดสระบุรี บ้านสุชาดา รีสอร์ทแอนด์สปา ภายใต้คอนเซปต์ Luxury and Wellness ที่สร้างขึ้นด้วยสถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์ โดยได้แรงบันดาลใจจากศิลปะล้านนา จะทำให้คุณใกล้ชิดกับธรรมชาติและอากาศที่บริสุทธิ์ บ้านสุชาดา รีสอร์ทแอนด์สปา พร้อมมอบความสบายในการพักผ่อน ภายในห้องพักสุดหรู สามสิบสอง ห้อง ทั้งแบบสวีทและแบบวิลล่า ห้องพักทุกห้องได้รับการตกแต่งอย่างประณีต เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสุดทันสมัย บ้านสุชาดา รีสอร์ทแอนด์สปา เสนอสุนทรียภาพในการรับประทานอาหาร ที่พร้อมเสิร์ฟทั้งอาหารไทยและอาหารตะวันตก โดยคัดสรรผักออร์แกนิกที่ปลูกเองภายในรีสอร์ทอีกด้วย ภายในรีสอร์ทยังมีกิจกรรมแบบไทย ที่ให้คุณได้ทดลองปลูกข้าวด้วยตนเอง และเพลิดเพลินไปกับการตกปลาแบบดั้งเดิม ด้วยการใช้เบ็ดไม้ไผ่ นอกจากนี้ยังมีบริการสปา ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ตีกอล์ฟ ปั่นจักรยาน และ game room ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินได้ตลอดทั้งวัน บ้านสุชาดา รีสอร์ทแอนด์สปา จะทำให้คุณได้พบแต่ความประทับใจตลอดช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน